สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปปิดท้ายนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในรูปแบบ third party relationship นะคะThird party relationship เป็นยังไงนะคะ ก็คือความสัมพันธ์แบบมือที่ 3 นะคะคบซ้อนนอกใจนะคะ หรือไม่ชัดเจนนะคะ มีมากกว่า 1 คนนะคะแล้วความสัมพันธ์ลักษณะนี้นะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์แบบ third party relationship นะคะ และกบนะตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งให้เขาว่าความสัมพันธ์อย่างไร้ศักดิ์ศรีนะคะทำไมกบถึงตั้งชื่อให้อย่างนั้น เพราะว่า 100% ของความสัมพันธ์ลักษณะอย่างนี้จะมีการโกหกร่วมด้วย และการโกหกที่ว่านี่นะคะ เป็นการโกหกลักษณะแบบซ้ำๆบ่อยๆ ยาวนาน เพราะฉะนั้นคนที่ถูกโกหกลักษณะอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกว่าโง่ยิ่งกว่าโง่นะคะ และความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ จะทิ้งบาดแผลไว้ในใจคุณนะคะ ได้ลึกมากเลย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้นะคะ คุณต้องรักตัวเอง พาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เพราะว่ามัน toxic มากจริงๆนะคะ คือเปล่าประโยชน์ที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ที่มีแต่คนแพ้ ไม่มีคนชนะหรอกค่ะ และคนที่ได้ไป สิ่งที่เขาได้ไปก็คือคนที่ไม่รู้จักพอแค่นั้น เขาไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดไป และคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ทุกคนเสียและเจ็บ เจ็บแล้วก็เสียใจหมดทุกคน มันจะทำลาย แล้วมันจะเป็นบ่อนทำลายนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดบาดแผลในใจเรา เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเอาตัวเข้าไปบาดเจ็บกับเหตุการณ์อย่างนี้เยอะ เพราะว่าพวกเขาไม่มีศักดิ์ศรีค่ะ เขาไม่เห็นใจคุณแน่นอนนะคะ เขาไม่มานั่งเห็นใจคุณหรอกว่าคุณเจ็บปวดแค่ไหน และเขาจะพูดความจริง เขายังคงโกหกคุณไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่เสียคุณไปนะคะ ถึงเหตุผลที่เขาจะบอกกับคนอื่นว่าเขาสงสารคุณ เขาไม่กล้าบอกความจริงกับคุณ แต่ความจริงแล้วมันคือคนขี้ขลาด เป็นเหตุผลของคนขี้ขลาดที่ไม่กล้าเสียใครไปนะคะ แม้แต่ได้มาแล้วก็ยังจะไม่ยอมเสียไป และเหตุผลของคนไร้ศักดิ์ศรีนะคะ ที่สามารถที่จะทำอะไรลับหลังได้แบบไม่อายเลย กล้าที่จะพูดอะไรต่อมีอะไรได้เยอะแยะแบบที่เหมือนกับคนละเรื่องเลยอะคือการโกหกลักษณะอย่างนี้นะคะ มันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมากนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่รักตัวเองเป็นนะคะ พูดคำแรกเลยปฏิเสธการคบซ้อนนะคะ ขอให้คุณปฏิเสธการคบซ้อน เพราะการคบซ้อนไม่เคยดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่กำลังตกเป็นตัวเลือกของใครก็ตามนะคะ หยุดเหมือนกันค่ะ เหตุผลที่ต้องหยุดเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นตัวเลือก นั่นแปลว่าคุณไม่ใช่ เพราะถ้าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณจะไม่เป็นตัวเลือก เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคาดหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเลือกคุณ ออกมาเถอะค่ะ จากความสัมพันธ์ toxic ลักษณะอย่างนี้ ไม่จบหรอกค่ะ